มารีวิวไอ้นี่กันดีกว่านะครับนมเบลอ่า ก็ตัวนี้จะเป็นของแท้จาก ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้สั่งจากญี่ปุ่นมา อ่ามันก็จะมีแบรนด์ที่จะเป็นทางของทางยุโรปนะครับนี่ครับ TAKATA เพราะตอนนี้เขาไปขายไปขายในยุโรปแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเขาทำมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ก็มาดู อ่าอันแรกก่อนแล้วกันครับ อันแรกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันยาวและใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปนะครับ รุ่นทั่วไปก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าที่เขาดีไซน์มาให้ยาวเนี่ย เพื่อที่จะต้องการคลุมเบาะ ขึ้นไปถึง ตรงหัวไหล่นะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือการเบาะได้นะครับ อ่าแล้วก็สามารถใส่ข้างหลังก็ได้นะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ก็ นี่ครับติดตั้งง่ายครับ แล้วก็สามารถใส่พวก belt ใหญ่ ๆ ได้นะครับ นี่ครับของ BRIDE Japan เนื้องานสวยมากครับ เป็นผ้าแบบเนื้อนุ่มเลยนะครับ โลโก้ก็ ปักเป็นการปักนะครับ ค่อนข้างสวยงาม อ่ามาดู TAKATA สามนิ้วตัวใหม่นะครับ ก็คือ ไม่ใช้เป็นแบบตีตุ๊กแกกันแล้วนะครับ ใช้เป็นซิปแทน นี่ครับ เป็นซิป สวยงามมากเลยนะครับ โลโก้จะเป็น ปักด้วย ด้วยด้ายสีสีบรอนซ์นะครับ ตัดสีเขียวนะครับ แล้วตัวพื้นจะเป็นสีดำ นะครับ ก็อยู่ในห่อก็จะเป็นแบบ แพ็คคู่กันอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อเนื้อผ้าเขาค่อนข้างสวยนะครับ เป็นผ้าเนื้อนุ่ม เป็นผ้าแบบ อาคันทาร่านะครับมาดูสีเขียวกัน เขียวกับดำ สวยมากเลย เหมือนกันครับ เป็นซิปเหมือนกันครับ สีเขียว ใช้เป็นระบบซิปแล้ว ใส่พวก belt แต่งๆนี่คือมันจะนุ่มนะครับ มันไม่รัด เทียบกันให้ดู เขียวก็สวยดำก็สวยแล้วแต่ความชอบนะครับ ก็จะมาเป็นแพ็ค นี้นะครับ ก็ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ มีเหลืออยู่แค่ประมาณนี้ครับ สาม สามสี่ชุดเนี่ยนะครับ